สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอาการ wave110i สตาร์ทมือนะฮะ มันสตาร์ทมือไม่ได้ มาฟังเสียง เวลาเรากดสตาร์ท เนี่ยฮะ ดูนะครับ เวลาเรากดไฟตัวนี้ขึ้นนะฮะ ไฟเครื่องขึ้นปกตินะฮะ เวลาเรากด นี่ อาการนี้ฮะ ฟังเสียง นี่ ไม่มีแรงนะครับ เราจะมาดู จากเครื่องมือนะ เรามาดูคุณภาพของแบตกัน แบตตอนนี้มันมี10กว่าโวลต์นะครับ เราจะเช็คแบต มันเช็คแต่แรงดันของแบตไม่ได้นะครับ ถึงแม้แบตบางทีแบตมันมี12โวลต์แต่ค่า CCA มันไม่ได้มันก็ไม่ติดนะครับ นี่แบตเตอรี่ถือว่าแบตเซลล์นะครับแบตเซลล์ถือว่าแบตเตอรี่มันอยู่ในสภาพที่แย่ นะฮะแบตเตอรี่อยู่ในสภาพที่แย่ค่า CCA มันมีอยู่30เองนะ นี่ดูอีกนะ ค่า CCA มันมี30เองนี่ แรงดันแบตนะครับมันมี 10.32 10.32 โวลต์นะครับแรงดันแบต อาการนี้นะฮะ คือเราทดลองทำการ ชาร์จแบตแล้วแต่ว่า แบตมันก็ลดลงเร็วเหมือนเดิมนะฮะแบตลดลงเร็วเหมือนเดิมค่า CCA มันไม่เกิน100นะฮะหลังจากที่เราชาร์จแล้ว อันนี้ก็คือแบตเสื่อมสภาพนะครับเนื่องจากการใช้งานมานานนะฮะ เนื่องจากการใช้งานมานานเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนแบตลูกใหม่นะครับเข้าไป การถอดให้ถอด นี่นะฮะ ให้ถอด ขั้วลบออกก่อน เพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกัน การช็อตของไฟถามว่าเราถอดขั้วบวกออกก่อนได้ไหมก็ได้นะแต่ว่าด้วยความที่ แบตมันยังลงกาวอยู่นะครับมันมีโอกาสที่ไขควงของเรามันจะไปแตะโดนโครงนะมันจะไปแตะมีโอกาสไปแตะโดนเหล็กต่างๆสำหรับบางรุ่นนะครับมันก็อาจทำให้เกิดการช็อตได้เพราะฉะนั้นต้องถอดขั้วลบออกก่อน อันนี้เป็นแบตลูกเก่านะครับแบตลูกเก่า เดี๋ยวเราจะไปดูค่า CCA แบตลูกใหม่กันว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่ มาดูนะครับ อันนี้ก็คือแบตลูกใหม่นะครับ แบตลูกใหม่ นี่ แบตลูกใหม่นะครับ นี่ เราจะใส่เข้าไป นะฮะ อันนี้คือค่าแบตใหม่นะครับ
ปัจจุบันนี้ จะพบว่าเชื้อกระจายเป็นวงกว้าง
นี่ จะอยู่ที่ 13.8 โวลต์
บางเทื่อก็เกิดคลัสเตอร์ออกหาดวงโดยเฉพาะช่วงนี้
เรามาดูที่ค่า CCA แบตนะครับ ค่า CCA แบต
อยากจะบอกพี่น้องว่าถ้าใครไม่จำเป็น
ดูนะฮะ
แต่ก็อยากให้ไปเที่ยวกาฬสินธุ์เด้อ
นี่ค่า CCA
ถ้าบ่ได้รับการฉีดวัคซีน
มันก็จะ อยู่ที่
ช่วงนี้มันเกิดคลัสเตอร์หลายค่ะ
115 CCA นะฮะ จากเดิมจะอยู่ที่ 30 ตอนนี้ขึ้นมาที่
เพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมอยากให้พี่น้อง
115 CCA แล้ว แบตนะครับอยู่ที่
ได้รับ
13.8 โวลต์นะฮะ 13.8 โวลต์
ความปลอดภัยก็คือในเรื่องของการรับวัคซีนป้องกันโควิด
ใน
ปัจจุบันการฉีดวัคซีนจะเป็นการฉีดไขว้
เครื่องมือนะฮะก็ มันจะขึ้นไฟสีแดงก็ถือว่า
นะคะ ระหว่างวัคซีนซิโนแวคมันจะไปไขว้กับแอสตราซึ่งบ้านเฮาก็ได้รับเข็มที่สองไปหลายคนแล้วล่ะ
สภาพแบตนะฮะ สภาพแบต
ในส่วนการรับวัคซีนเข็มแรก
มันยัง ไม่ดีเท่าเครื่องมือ
ทางโรงพยาบาลส่งเสริมก็เลยคิดว่า
ตามที่เครื่องมือตรวจเช็คนะครับ โดยมันจะมีไฟอยู่ 3 สี
บางคนบางท่านบ่สะดวกจะไปในโรงพยาบาลซึ่งมันเป็น
ก็คือสีส้ม สีแดงสีส้ม แล้วก็สีเขียวนะฮะสีเขียว
ช่วง ไปโรงพยาบาลคนหลายเนาะ
อันแรกก็คือจะดีแบตดี
สามารถรพ.สต.เฮานี่หนึ่งละ
ส
ใกล้
ีส้มก็จะ
สองคนบ่หลาย
คุณภาพแบตต่ำลง สีแดงก็คือคุณภาพแบตแย่นะฮะแต่ในที่นี้
จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่ยังบ่ทันได้ตัดสินใจหรือผู้ป่วยกลุ่มต่างๆ
มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ มันต้องขึ้นอยู่ที่
ที่บ่ทันได้ตัดสินใจว่า
แบตด้วยนะครับ ว่าเราเลือกใช้แบตแบบไหนนะฮะ
ในช่วงบ่าย
แต่
ทางโรงพยาบาลส่งเสริมจะให้บริการกลุ่มนี้
แบตนะฮะที่เราใช้
จนถึง 16 นาฬิกาจาก 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา
ตอนนี้นะฮะ ที่เราจะเอามาเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะฮะเราเปลี่ยนลูกใหม่เข้าไปนะฮะ
ถ้าพี่น้อง ยังบ่ได้รับการฉีดเข็มแรกก็ขอเรียนเชิญนะคะ
คุณภาพแบต
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมของเรา
นี่
ปัจจุบันที่เห็นว่า
ถือว่าใช้งานได้นะครับในระดับนี้
คนที่ฉีดวัคซีนเป็นเข็มสองแล้วยังเป็นโรคก็
ถือว่ายังใช้งานได้ในระดับนี้นะฮะ
ปัจจุบันมันจะเริ่มกลายไปเรื่อยๆ
ค่า CCA
นะคะ
115 CCA นะฮะ
ถ้าท่านได้เข็มแรก
กับแรงดันแบต 13.8 โวลต์ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ
สองแล้ว ถ้าเกิดเชื้อกลายพันธุ์ เราจะได้รับการบูสเตอร์เข็มที่สามซึ่งจะแตกต่างจาก คนที่ยังไม่เคยรับเลย คนที่ยังบ่เคยรับเลยยังต้อง
การที่ว่า เครื่องมือนะฮะมันโชว์ว่า
เป็นเรื่องที่ใหญ่เรื่องรองแรก
คุณภาพแบตยังไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยก็
ถ้าสมมติว่าท่านได้เข็มสองไปแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าแบตมันลูกใหม่เราจะใช้ไม่ได้นะครับ
เกิดเชื้อกลายพันธุ์
เราต้องดูคุณสมบัติ
ทางโรงพยาบาล หรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขคงสิมองเห็นว่าการบูสเตอร์จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคงสิบ่มานับหนึ่งกับคนที่ยังเคยได้
องค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยนะฮะ นี่ครับ หลังจากที่เปลี่ยนแบตเข้าไปใหม่นะฮะ
ใหม่ ที่